Pizza Company คืออยู่ในเมืองเสียมราฐก็มีอยู่2ที่
កន្លែងតំណាក់កន្លែង
สนะสดา
Heritage
อยู่ที่ห้างชื่อว่า Heritage นะครับผมซึ่งถ้าเป็นภาษาไทย เราก็จะแปลว่าสมบัติของโลกเนาะเป็นห้างนะครับผมโอเคไฮไลท์อันหนึ่ง ណែមើល view អត់ធ្លាក់ឯណា10នាក់អាមិនធម្មតាណាបងថ្ងៃនេះវិដា say hello មួយទៅ hello
Hello មើល
សួរសួរសួរស្អាត ស្អាត
ទៅ សួរជឿសួរស្អាត
សួរសួរស្ពះ អា
ធ្វើដៃ ទៅពះ
អឺអូនស្អាតណាអូនល្បីហ្នឹងណាម៉ាម៉ាយ៉ា hello មួយ
Hello.
Introduce yourself. Hello, where are you from?
From Cambodia.
Spain. អូនេះមកចាំមកពីមើល14នាក់ Come on. Hello, my name is, what is your name?
Hello, my name is Maria.
I am from
Cambodia.
Cambodia. How many brothers and sisters do you have?
I have two brothers.
Two brother. What are their names?
William and Chukweda.
Chuk El Tuvida. And what grade are you in?
William. A. I'm in grade A.
No, what grade? I mean school, at school. What grade? 4, 5, 6?
6.
I am in grade 6.
6 A.
Oh, I am in 6. Okay, save.
Yeah.
Nice to meet you. Nice to meet you and see you later.
Nice to meet you and see you later.
ขอบคุณค่ะเนี่ย
Okay.
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สเปรย์พ้อง
ขอบคุณค่ะ
เอ้ยสะอาดสเปรย์สะอาด
ขอบคุณค่ะ
Nice. อ่ะអាកូននេះម្ដង
Hey.
អីមកហ៊ីទៀតអញ្ចឹងយ៉ាងពូสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
អីលឺสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมชื่อ
ผมชื่อ
និយាយចាស់ผมชื่อ
ผมชื่อ
ผม
ผม
ชื่อ
ชื่อ
วิลเลียมមានគេគាត់មានគេឡាយឡើង4ទៀត view ផង live ផងผมชื่อวิลเลียมนะមកទៀតผมชื่อ
ผมชื่อ
วิลเลียม
วิลเลียม
ผมเรียนอยู่ชั้น
ผมเรียนวิชัน
ปีที่
ปีที่
หนักปีมาไหนหน่อย
3
ผมเรียนอยู่ชั้นป.5
5
ป.5 โอเค
5
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สเปียฟังสเปีย
ขอบคุณค่ะ
អើមួយនេះ ជួយកាមេរ៉ាមកលងស្រស់ឡើងលយបើកាមេរ៉ាបំម៉ាក់មើលអត់កើតហ្មងបាក់ថ្មិញហ៎មើលស្អាតមកមកទៅមកអឺขอบคุณนะครับនិយាយមក
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ
อ่ะไปตามម្ដងមើល
ពេលដានិយាយតាមពូពេលណា
สวัสดีครับโยนดา
និយាយតាម ពូ
មើល สวัสดีครับโอ้เป็นหมาซะละเลีย ไม่ใช่เป็นหมาขอโทษครับ นะครับ นี่ อันนี้คือ เจ้ามือวันนี้เลี้ยงพิซซ่า อันนี้คนเลี้ยง อันนี้คนจ่าย <laughs> นี่ไงสวัสดีครับ ผมเพิ่งเข้ามาใหม่ครับ สวัสดีครับ คุณสำรวยผู้ระหงนะครับ ยินดีมากๆเลยที่ได้เจอกันในไลฟ์นี้นะครับผมเพราะว่า เป็นไลฟ์ที่เรียกว่า ผมอยากนำเสนอมากเลย เพราะว่าผมได้มาทำงานด้วย ก็เป็นงานของบริษัทที่เขาลงพื้นที่เนาะจริงๆแล้วเราอยู่ที่พนมเปญแต่ว่า มีงานที่ต้องลงมาที่จังหวัดเสียมเรียบ หรือคนไทยจะเรียกว่าเสียมราฐนะครับทุกคน ซึ่งเป็นจังหวัดที่อยากจะบอกเลยว่า นี่พี่ชายผมเขามีธุรกิจเป็นทัวร์ไกด์นะครับทุกคนอยากมาเที่ยวก็ ผมสามารถแนะนำได้นะครับ ก็เป็นกันเองมากๆ เขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เรียกว่า mind service service mind แล้วก็ บริการด้วยใจเหนื่อยแค่ไหน ก็สู้ สู้ทุกอย่างนะครับผม ดูสิผิวแบบดำปิดปีเลย <laughs> บูลลี่บูลลี่ คือพวกมันใจดาวบองกันมากันดังกันใจสาไทยอ่ะ <laughs> เราភ្ញៀវឲ្យណាថ្ងៃមុនបានភ្ញៀវមកខ្លាយតើគ្រូខ្ញុំមកនោះឥឡូវហ៊ានជប់គាត់ខ្ញុំបងហើយគ្រូខ្ញុំគឺរៀនចប់ <laughs> เฮ้ยแค่ได้มาเจอกันมารวมตัวแบบนี้ก็รู้สึกว่ามีความสุขแล้ว เปล่าครับพิซซ่ายังไม่มา โอ้เหนยเจ็ดบ้านนะโอน เจ็ดบ้านเนา